สวัสดีครับซานะครับ ตอนนี้เพื่อนๆและพี่ๆกำลังรับชมช่อง sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนสมาชิกนะครับ อนุญาตให้นำปืนพกส่วนตัวมารีวิวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นความอนุเคราะห์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ product ตัวนี้นะครับเป็น product ที่ติดตลาดจะเป็นอย่างมากราคานี่แบบ อย่างที่บอกมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับมือหนึ่งมือสองนี่ขึ้นกันอย่างเดียวนะครับ ถือว่าเป็นปืนคุณภาพอีกกระบอกหนึ่งและยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์ตัวไหนมานะครับ มันคือเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็นไงครับ ตัวนี้นะฮะ บิวมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Product ของ โคล นะครับ เนี่ยฮะดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้สวยนะฮะทำผิวเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ที่เขาครอบครองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ รับโอนมาแล้วเสร็จแล้วก็อนุญาตให้รีวิวนะครับ ไล่ดูทีละฝั่งนะครับ จากฝั่งซ้ายของตัวปืนนะฮะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่ ทำผิวใหม่และยิงเลเซอร์ใหม่นะครับ โดยด้านหลังก็เป็น checker นะฮะกันลื่น สำหรับขึ้นลำนะฮะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวลดสไลด์และตัวถอดสไลด์ในตัวเดียวกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปลดแม็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไกนะฮะ ด้ามเป็นด้ามประกับแต่งนะฮะ อันนี้เป็น safe จะมีให้ทางฝั่งเดียวนะฮะ คือต้องง้างนกก่อนถึงจะ safe ได้นะครับ หากไม่ง้างจะ safe ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น safety แบบหลังอ่อนนะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายของตัวปืนนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาของตัวปืนก็ไม่มีอะไรนะฮะด้าน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์ที่ยิงขึ้นใหม่อย่างเดียวนะครับ ด้านบนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นศูนย์แบบต่ำนะฮะ แต่จะแต่งสีมาให้มองเห็นได้ชัดนะครับ หน้าหลังจะต่ำนะฮะ การเล็งต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะฮะ ต้องฝึกซ้อมบ่อยๆเพราะว่าศูนย์ต่ำอย่างเงี้ยจะเล็งยากนะครับ บริเวณสไลด์ก็จะมีฟอนต์เขียนอยู่ว่า colt .45 auto นะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่เป็น checker กันลื่นแล้วก็ตัวหลังอ่อน นี่เป็นนกนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ เป็นปืนที่คลาสสิกนะครับ ตัวนี้นะครับ detail ก็คือเป็นลำกล้องขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็น full size นะฮะ ขนาด .45 ACP นะครับ โครงปืนและสไลด์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าไปทำชุบ hard chrome มานะฮะ เป็นการแต่งนะครับ แล้วก็ประกับอย่างที่บอกเป็นประกับแต่ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวก เป็นพลาสน่าเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นอะคริลิกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ แต่ก็จับแล้วไม่ลื่นนะฮะ ใช้ได้ นะฮะ แล้วก็มีการทำสีมาสวยงามนะฮะตัวนี้ magazine นะฮะ ถอดออกก่อนนะฮะ ตัวนี้เข็มเคลียร์แล้วนะฮะ เรื่องความปลอดภัยนะฮะ ขนาด .45 ในการขอใบอนุญาตก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ สวยจริงๆนะฮะ ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ผลิตใน USA นะครับ โอ้สปริงแข็งมากนะ เดี๋ยวนะ โอ้สปริงแข็งมากนะครับ อันนี้ก็เป็น guide rod แต่งนะฮะเป็นสแตนเลสนะฮะ โดยส่วนมากปืนโค้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ body หรือว่าสไลด์อย่างที่บอกมันจะเป็นเหล็กนะฮะจะมีบางส่วนที่แต่งก็เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์นะครับ แมกกาซีนตัวนี้ก็บรรจุได้8 นัดนะฮะ ก็ถือว่าเหลือเฟือพอใช้นะฮะ โค้ 45 auto 8 นัดอันนี้เป็นแม็กแต่งนะฮะเป็นแม็กซื้อเพิ่มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับความอนุเคราะห์สำหรับปืนดีๆอย่างนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะก็หาครอบครองนะครับ ซื้อปืนนะฮะหรือว่าใช้เครื่องกระสุนนะฮะผมก็แนะนำอยู่แค่2อย่างเหมือนเดิมนะครับคือปลอดภัยและถูกกฎหมายนะครับจะครอบครองก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะครอบครองนะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะครับขอ ขอบคุณนะฮะสำหรับความอนุเคราะห์ของเพื่อนสมาชิกที่อนุญาตให้นำปืนพกส่วนตัวของพี่เขามารีวิวขอบคุณนะครับ ช่องผมใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม ข้างหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ